เด็กจะกินข้าวทั้งทีก็มีแต่ไข่ต้มกับน้ำพริกค่ะมันก็ไม่อิ่ม
เออ เออครับ อืม
ผอ.เองก็ขู่จะเอาเรื่องเด็ก
เออ ๆ
เรื่องนี้ต้องช่วยเด็กแล้วค่ะ ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนตอนนี้
เออครับ
ศูนย์ปกป้องสิทธิเด็กเตรียมจะยื่นมือช่วยเหลือนี่
อา
เด็กที่เขาไปโพสต์ว่านี่หรือข้าวกลางวันของหนู มีข้าวไข่ต้มหนึ่งหน่วย
เออ
และน้ำพริกตาแดงแบบนี้ อย่างนี้มันใช่เหรอท่านผอ.ว่าอย่างไรผอ.พอเห็นเด็กโพสต์โกรธมากเลยค่ะ
อื มครับ เออ
พยายามจะไปแจ้งตำรวจ นี่คือเรื่องราวของเด็กกับผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่ยี่สิบเอ็ดอำเภอแม่สานน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ
อืม เออครับ
ที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็หนักอกหนักใจเหมือนกันตำรวจสภ.แม่ลาน้อย
อืม เออ
ก็บอกว่าครูแล้วก็ผอ.เนี่ยเขาก็มาคุยกับตำรวจและนักเรียนมาเลยค่ะ
ครับ อาๆ
มาประท้วงตำรวจอีกทีว่าถ้าผอ.จะแจ้งความแล้วก็เจอกับพวกหนูหน่อยหนูก็มากันเยอะ
อื มครับ เออ
เพราะว่าไม่พอใจค่ะข้าวปลาก็กินไม่อิ่มแล้วผอ.จะมาเอาเรื่องเด็กอีกทำไม
ๆ อื
หรือว่ามันขาดแคลนตรงไหนงบมันน้อยก็ว่ามา
มครับ
แต่ไม่ใช่ว่าพอไม่มีอะไรจะกินแล้วมาเอาเรื่องเด็กแบบนี้
เออ
จะมาเอาผิดกับคนที่ไปโพสต์มันก็ไม่ใช่เรื่องเพื่อนๆเลยมาช่วยค่ะ
อืมครับ
มาช่วยว่าใครที่โพสต์ก็ต้องช่วยกันปกป้องเพราะว่าทำเพื่อส่วนรวมไอ้ถาดหลุมก็เห็นกันอยู่ว่ามันไม่พอจะกิน
เออ
ก็ต้องมีคนมาไกล่เกลี่ยค่ะ
อื
ถึงขนาด
มครับ
ผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นผู้นำศาสนามาพูดคุย
เออ
คือไกล่เกลี่ยเนี่ยไม่ได้ไกล่เกลี่ยกับเด็กด้วยกันนะคะ
อืม
ไกล่เกลี่ยกับผอ.กับเด็กอะค่ะคือผอ.
เออครับ
เนี่ยจะเอาเรื่องเด็กให้ได้เลยอะแล้วเด็กเขาก็เป็นกลุ่มเป็นก้อนเนาะไม่ยอมค่ะเขาก็ประท้วงกัน
เออๆ
ตอนนี้เนี่ยก็พยายามที่จะพูดคุยกันอาหารทางออก แล้วก็ให้เด็กได้โล่งใจได้ได้ร่ำได้เรียนกันต่อค่ะ ตอนนี้เอาเป็นว่าย้ายผอ.หน่อยเลยไหมหนู
อื ม ครับ
คือพอบอกเด็กว่าย้ายผอ.
เออๆ
นะโหเฮกันใหญ่เลยค่ะหนังสือออกแล้วนะคะ
อาๆครับ
ว่ามีคำสั่งย้ายผอ.ไปปฏิบัติราชการที่อื่น
อื ม ๆ
เพื่อให้เด็กๆได้เคลียร์เรื่องถาดหลุมไอ้กับข้าวที่ไม่พอกินกันอยู่นี่แหละค่ะ
เออครับ อา
แล้วเดี๋ยวทำหนังสือต่อว่าจะสอบหรือจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งเด็กและทั้งผอ.อย่างไร
เออครับ
แต่ย้ายไปก่อนก็ดีค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าน้องๆก็บอกว่าเครียด
เออ
จะกินก็ไม่อิ่ม
อ้าวครับ
หิวก็หิว แถมยังมีเรื่องกับผอ.อีกค่ะคุณสุวิทย์แล้วน้องก็เป็นเด็กด้อยโอกาสด้วยนะคะ
อืมอ้าวดูเหอะครับ
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยโขมงบ่าย 3 โมง